สบายดีสบายดี เอฟ ซี เด้อลุงลุงป้าป้าทุกๆคนมื้อนี้มาอยู่กับวันใหม่อีกแล้วแล้วก็น้องรจนาลองสามอีกแล้วเด้อทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ที่หนองคายนะทุกคนมื้อนี้เฮามาหนองคายเด้อมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเด้อทุกคน เฮาสิมาออกพรรษาอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเนื่องจากปีกายเฮาก็มาคือกันเด้อทุกคนปีกายนี่สิมีอันน้องหนิงมีแม่บางมีป้าติ้งมีน้องลี่แล้วก็น้องรถเนาะน้องวันใหม่ก็อยู่ในท้องปีนี้ก็คือ กลับมาอีกครั้งกะคือใหญ่เป็นสาวแล้วทุกคนช่วงมาออกพรรษาปีกายนี่ประมาณแปด แปดเดือนทุกคนประมาณแปดเดือนหรือว่าเจ็ดเดือนฝ่ายนี่แหละทุกคนเพราะว่าน้องวันใหม่ก็เกิดเดือนหนึ่งเด้ทุกคนเนาะ ออกพรรษาน้องรถก็ได้มามีแม่แล้วก็มีน้องลี่พากันมาก็มาพักอยู่โรงแรมอยู่ทางฝั่งหนองคายแล้วก็พักอยู่แปะโลตัสเนาะทุกคน
อยู่จับได้ซักเลย
มื้อนี้เกือบโชคบ่ดีทุกคนเฮามาฮอดกะ ประมาณสองโมงแล้วเฮามากินข้าวอยู่โลตัสเนาะแล้วก็
พออยู่เซเว่น
เออเซเว่นกินข้าวอยู่เซเว่นแล้วก็จ้างจ้างแก๊บมาโลตัสแล้วก็มาซื้อกล้องน้องลี่เนาะก็โดนเติบกลัวสิแล้วเนาะ แล้วก็เฮาก็มาที่พักเนาะเฮาบ่ได้จองไว้เกือบเนาะทุกคนเกือบบ่มีบ่อนนอน คนเต็มหมดเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลเดวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่ก็คือมันเต็มหมดเลยเนาะ เกือบเฮามาถามว่าห้องพักโอ้โอ้โอ้นี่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 
จุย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 
บ่ให้ไม่ลูกมาเอาอันไหนเอาอันไหนมาจับมานี่
จุยจุยจุย จุยจุยจุย
อ่ะ นี่งามๆพอดีเฮามาถามว่ามีห้องพักบ่เพิ่นว่าเต็มหมดเลยบ่ได้จองไว้ก็คือบ่ได้จองไว้เฮาคิดว่ามาแล้วจึงสิมานั่นเลยหั้นนะแต่ละเทื่อหั้นก็คือบ่เต็มเนาะเพราะว่าช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลก็เต็มเนาะทุกคน เฮาก็ไปนั่งลมกันว่าสิจองบ่อนอื่นแต่ว่าบ่ค่อยรู้จุดจุดบ้านพักอยู่แถวหนองคายเนาะส่วนหลายเฮามาพักก็มาพักแต่แถวนี้เนาะทุกคนเพิ่นก็เลยลมกันว่าอันสิเปิดห้องสำรองให้เฮา เพิ่นก็ถามว่าเฮามาจักคนเนาะก็มาสี่คนมีวันใหม่มีแมนยูเนาะแล้วก็น้องลี่เนาะทุกคน พอดีน้องลี่สิมาซื้อกล้องก็เลยว่าโอ้มาออกพรรษาเลยซะมามาถ่ายคลิปเลยซะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันอยู่ทางฝั่งไทยหันเพิ่นซี เพิ่นซีอัน <laughs> อันเด้เพิ่นซีออกพรรษามื้อนี้แล้วคืออยู่ทางฝั่งลาวกับมื้ออื่นก็คือลอยกระทงเด้อทุกคนเนาะอยู่ทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวนี่ก็สิแตกต่างกันออกพรรษามื้อเดียวกันแต่ว่ามื้อลอยกระทงนั้นคนละคนละมื้อเนาะออกพรรษานี่ก็อยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็บ่ได้ลอยกระทงคืออยู่ทางฝั่งลาวอยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็สิมีช่วงเฮือท่าวัดจันทน์แล้วก็ มีลอยกระทงเนาะทุกคนเนาะอะ มันไม่ก็ดื้อดื้อ มา มาไทยสุดแล้วนี่ยังย่างบ่ได้เออยังนั่งบ่ได้ยังคานบ่ได้ก็คือเออเอาปะไว้ใส่ก็คืออยู่หันแต่เดียวนี้ไปเป็นแล้วทุกคนขี้ดื้อแล้วทุกคนคานบ่อยู่บ่เซาแล้วก็อยากยืนอยากเจิงอยากย่างละตอนนี้เพิ่นคานได้เพิ่นนั่งได้แล้วก็ดื้อดื้อเดี๋ยวนี้นะ ดื้อแฮงทุกคน
นี่เด้อกองไม้ที่ซื้อทุกคนอุ้ย
โอ้ อันนี้ก็คือกล้องใหม่ของน้องลี่เลยทุกคน เป็นกล้องแบบนี้ก็คือเบิ่งรีวิวมา
แม่น
ถ่ายน้ำ
เนาะก็หากออกปีปีกายนี่เนาะ
แม่น แม่น
มันอยู่กับหมา
Pocket สองหันออกโดนแล้วตัว
สบาย
มันบ่
นี้
ดี
ตัวนี้สามติ
อืม
อืม
นี่เบิ่งว่าโซเปิดโซ เอฟซีเด้อนี่
คักอยู่ทุกคน คลิปต่อไปก็สิได้ขอยืมกล้องใหม่ได่้สินะ
ติ๊ก นี
อันนี้น้องรถไทยอยู่โกโปรเจ็ดเลยทุกคนตัวนี้นะบ่ว่าเสียงมันเสียงมันสิซัดบ่เพราะว่ามันสิเสียงขาดๆหายๆแน่ทุกคน ตอนนี้น้องรถก็อยู่ห้องพักแล้วเนาะ
แม่นว่ะ เสียงขาดหายว่ะ
คืนนึง อืมเสียงขาดหายก็มันขึ้นขึ้นลงลงสินะคืนนึงเท่าใดก็น้อย
อันเฉพาะห้องแม่น
หกร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเออหกร้อยเก้าสิบ
ห้าหกร้อย อืม
รวมเฮาเอาผ้าห่มกับอันนั้นหัน
เอาผ้าห่มกับหมอนพอดีเป็นเจ็ดร้อยกว่าทุกคน เกือบบ่มีที่พัก <laughs> ดีที่เพิ่นเปิดห้องสำรองให้เฮาแต่ว่านอนได้แค่คืนเดียวได้คันว่าสิอยู่นี่นะคันว่าสิอยู่หนองคายอีกนี่ก็คือกันต้องได้ไปซอกบ่อนใหม่เพราะว่ามันเต็มหมดแล้วอันนี้เพิ่นเปิดให้เฮาอันชั่วคราวซื่อๆมื้อนึงเนาะทุกคนเนาะแม่มันใหม่นะดื้อดื้อ <laughs> ดื้อแห่งตอนยังน้อยเนี่ยตอนไปบ่เป็นนะนะนี่นี่นี่เอ็ดให้อายตอนไปบ่เป็นหั่นน่ะพาขี่รถกับบ่ให้บ่ฮ้องบ่ดื้อเบิ่งลูกอย่าบังแม่พาขี่รถกับบ่ให้บ่ฮ้องบ่ดื้อบ่แคกเดี๋ยวนี้ก็ขี่รถหั่นโอ้ยจักเต้นจักโยมแล้วก็แคกแคกแคกกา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 กเนาะทุกคนเนาะใหญ่แล้วก็ดื้อดื้อตอนนี้เก้าเก้าเดือนกับสิบสิบสี่มื้อเด้อทุกคนใกล้สิฮอดสิบเดือนแล้วทุกคน มันไม่ใกล้สิฮอดปีหนึงแล้วเด้อปีกายนี้ มาออกพรรษาอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ลอยกระทงน้องรถก็มาเดือนของแล้วได้ทันทุกคนจนว่าแปดเดือนก็สิฮอดเก้าเดือนแล้วประมาณเก้าเดือนเก้าเดือนนี่แหละประมาณเก้าเดือน ตอนมาลอยกระทงอยู่ทางฝั่งไทยทุกคนอาจจะเห็นน้องรถถ่ายคลิปลงเนาะตอนเฮ็ดกระทงหันประมาณเก้าเดือน ปีนี้ก็น่าจะมาคันว่า คันว่ามีอันโอกาสน้องรถก็สิมาเนาะมาสุดนี้ก็สิเป็นสียุ่งยุ่งยากๆต้องมีแมนยูแล้วก็มันไหม้มาพร้อมเด้อทุกคนมีลูกมีหลานเต็ม แล้วก็เครื่องมายุมายะแห่งโอ้ยมาลุงตุงหนังเอาให้น้องไหมเอาให้น้องน้องสิให้เอาให้น้องให้น้องเอาให้น้องจับจักหน่อยเขาก็สิออกไปอันนั้นละเด้อทุกคนสิออกไป ไปงานเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่ในห้องอยู่น้องลี่ก็ลองกล้องมื้อหน้าสิลองกล้องอันตัวใหม่ให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งเด้ออันนี้เป็นกล้องอัน GoPro เจ็ดเด้อทุกคนที่น้องรถถ่ายอยู่ปัจจุบันนี้นะทุกคน GoPro เจ็ดตอนนี้มันก็จนฮอด GoPro สิบสามแล้วรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะทุกคนเนาะดื้อดื้อทุกคนเห็นไหมย่างอยากย่างละเจิงเป็นละทุกคน อยากยืนเห็นอย่างกะเกาะขึ้น สุดนี้เฮามานอนอยู่ห้องแถวอัน อยู่หลัง ปกติเฮาจะนอนอยู่อันฟากเบื้องหนึ่งเหลียวไปเห็นโลตัสอยู่ทางหน้า อันนี้เฮาเหลียวมาเห็นอันทางหลังมัน ทางหลังโลตัสทุกคน อยู่ในห้องก็สิมีทีวี
สบายดีเด้อทุกคน
มีทีวีดีใจที่ได้กล้องไหม
สบายดีเด้อ ดีใจก็กองในฝัน
กล้องในฟันวะนะ
หนึ่งปีที่แล้วเด้มีแต่เบิ้งเบิ้งไว้เห็นหลายคนใช้อยู่
อืม
บ่ฮู้ว่ามันสิใช้คุ้มค่าบ่บ่เคยใช้
สิ อืม ห้องก็สิประมาณนี้แหละทุกคน มีตู้เย็น มีที่อันตากผ้าก็คือเก่าเลยเนาะทุกคน ชุดนี้มาสี่คน เครื่องนะมาลงตุ้งนางก็แท้ว่ะทุกคน วันใหม่พัดตุ้ยตุ้ยสิบโลทุกคนน้องเลิศจะเจ็บบ้ามาทุกคนโซเซียนแบกเป็นสมงสมงเนาะถ้าเบิ่งแมลงนี่สิงอแงบ่แต่ว่าไปใส่กับไปหลายบ่อนแล้วได้ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นค่อนข้างจะขี้ดื้อขึ้นทุกคน วันใหม่ลูกขี้ดื้อเป็นบ่วันใหม่วันใหม่พี่ ลูกขี้ดื้อเป็นบ่สารภาพมาตรงๆ สารภาพมาตรงๆคุณวันใหม่สารภาพมา วันใหม่ลูกขี้ดื้อเป็นบ่สารภาพมาตรงๆไว้หืมดื้อแท้ดื้อว่าทุกคน
แม่ลูก แม่ ลูกหักแม่
อืมวันแม่นอยู่กะเพิ่นสิพักประมาณวันที่สิบแปดแต่ว่ามานำแม่ก่อนก็เลยว่า พักโรงเรียนมาเนาะวันใหม่เอ้ยวันใหม่ขี้ดื้อบ่อืมวันใหม่ขี้ดื้อบ่วันใหม่อืมเอ้ย
แม่ลูกหักแม่
เฮ้ย
แม่ลูกหักแม่
เจ๊เจ๊เอ้ยวันใหม่เอ้ยเจ้ามือแปะๆได้เจ้ามือแปะๆได้ อันเฮาวางแผนกันไว้ให้แม่นั่นวันที่สิบหกนี้มา มานอนอยู่หนองคาย นอนอยู่หนองคายแล้วสิไปเบิ่งแสงสีเสียงอยู่หนองคายนี่ก็คือปีกายนี่แหละทุกคน แต่ว่าสิบ่ได้เห็นการลำเด้อสุดนี้นะอยู่หนองคายเฮาอยากไปเห็นบั้งไฟพญานาคเนาะบั้งไฟพญานาคอยู่โพนพิสัย แล้วก็อยากไปเห็นอันอันมิสยูนิเวิร์สแอนโทเนียฮั่นทุกคนเนาะเป้าหมายของเฮาแต่ว่าปัญหาไปแล้วมันสิมีอันมีที่พักบ่คันว่ามีก็น่าจะอยู่แถวเอาเอาไกลๆเด้หน่อยนึงอะนะทุกคน แล้วก็น่าจะแพงแด่แหละทุกคนเนาะเฮาเฮาสิไปอันเลาะอยู่หนองคายนี้ก่อนมื้อนี้นะแล้วก็สิเบิ่งปฏิกิริยาของวันใหม่ <laughs> ว่าสิงอแงบ่ถ้าแม่พาอยู่ดึกแล้วก็อันพาไปเลาะหั้นนะทุกคนไปเลาะดนหั้นนะเพิ่นสิงอแงบ่เพราะว่าตอนใหญ่นี้ยังบ่ทันได้พาไปแบบดึกเนาะ
อืม
ตอนใหญ่นี้ยังบ่ทันได้พาแบบไปไปไกลแล้วก็ไปดึกหั้นนะทุกคน แต่ว่าก็ไปไปเที่ยวนะแม่ตลอดอยู่แล้ววันใหม่เนี่ยส่วนหลายก็ไปแต่ตอนยังน้อยก็คือ สี่ห้าเดือนก่อนคือ พี พี เอฟ ซี เห็นหันแหละตอนไป ตอนช่วงไปอุดรหันตอนนั้นยังน้อยอยู่ทุกคน ตอนนี้เพิ่นใหญ่เพิ่นฮู้อีหยังเพิ่นก็ฮู้มาแล้วเพิ่นก็ ค่อนข้างอยากงอแงเพิ่นหิวเห็นเห็นเฮากินอีหยังนี่เพิ่นจะให้กินนำเลยทุกคนมึงไหม ความดื้อ มึงไหมวันใหม่ วันใหม่เอ้ย วันใหม่สบายดีลุงเด้ลุงลุงป้าป้า เอฟ ซี เด้วันใหม่
สบายดีจ้า
วันใหม่ สบายดีเด้อลุงลุงเอ้ยลุงลุงป้าป้าแม่พามาเลาะอีกแล้วเด้อ อุ้ยหนู มาปีกายนี่ยังอยู่ในท้องอยู่มาปีนี้ใหญ่เป็นสาวแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ใหญ่เป็นสาวแล้วก็ นี่มันอยู่กับดื้อดื้อมันอยู่กับ กล้องก็ค่อนข้างมัวมืดเด้อเพราะว่ามันเป็นนั่นรุ่นเก่าได้แล้วทุกคนมันก็สิ <laughs> ฟังก์ชันมันก็สิแบบตกรุ่นได้หน่อยนึงเนาะ อึบ เฮ้ย กระเป๋าเงินไผ่ของลี่ป่ะ ลูกสิขโมยเงินลี่บ่ได้เด้อ เงินลี่ลายได้ ก็จะประมาณนี้เด้อ พี พีเอฟ
สม
ซี น้องรถกับซีที่เก็บเครื่องเก็บของป้อนเขาอ่ะน้องวันใหม่ก่อนแล้วก็สิพากันออกไปเลยนี่
ลูกก็อยากเขา
นะคะ
ลูกอยากกินอาหารเสพคือน้อง
อืมเมื่อเหือดรถไปจึงเฮ็ดให้กิน วันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายลุงลุง เอฟ ซีจ้า
แม่มื้ออื่นได้เมื่อว่ะ
โอเค พี พี เอฟ ซี คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อตอนนี้อยู่ที่หนองคายเนาะหากมาฮอดตอนว่างอันสวยฮันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พี พี เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ เอาลูกมานำมันก็สิเป็นสียุ่งๆเกียมเครื่องเกียมของเกียมนมเกียมนั่นเกียมนี่เนาะอันตามภาษาแม่แม่ลูกอ่อน ก็สิมีเครื่องหลายแด่หน่อยหนึงมายุมายะไปไปใส่กับมายุมายะอะไรทุกคนโอเคทุกคนก็สิประมาณนี้เด้อน้องรถก็สิฝากคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนคลิปก็มีหลายหลายๆคลิปถ่ายก็ยังบ่ได้เอาลงจ้าเทื่อเนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศงานออกพรรษางาน อยู่แถวแคมป์ของอยู่หนองคายมามาฝาก พี พี เอฟ ซี เนาะปีกายนี่กา พี พี เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งไปแล้วการฟ้อนการรำอันแสงสีเสียงนำเนาะพี่แพนเค้กมาปีนี้ก็คืออแมนด้ามาเฮาบ่ทันมาซ้ำเนาะทุกคนเนาะบ่ทันได้เห็นซ้ำก็บ่เป็นหยังกะอันไปเบิ่งเลาะงานบุญนำกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า พี พี เอฟ ซี บ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณนายเจอกันใหม่เด้อซี่
บ๊ายบาย เอฟ ซี บาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายไปก่อนเด้อจะมือไปแปะสั่น ตัวมือไปแปะสนะเฮ็ดเป็นบอกตัวมือไปแปะตัวมือแปะแปะกินข้าวบ่ายปะ ปลาบ่มีกินข้าวบ่ายไข่ปั้นข้าวใหญ่อำจึดอำจึดตัวมือแปะแปะกินข้าวบ่ายปะปลาบ่มีกินข้าวบ่ายไข่ ปั้นข้าวใหญ่อำจึดอำจึดบ๊ายบายซะ
บ๊ายบาย บาย